ผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับคุณครูที่ทำให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้กับคำว่าภาพสตรีทจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหน คุณครูของผมคนนี้มีชื่อว่า Henri Cartier-Bresson ครับ คุณลุง HCB เนี่ยแกเกิดในปี 1908 ซึ่งแกเกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีฐานะค่อนข้างที่จะดีนิดนึงนะฮะ มันเลยทำให้เขาสามารถเข้าถึงผลงานศิลปะที่หลากหลายในยุคนั้นได้ โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้เข้าร่วมวงการศิลปะกับกลุ่มคิวบิซึมและเซอร์เรียลิสซึ่งตัวเขาเองเนี่ยที่เลือกตัดสินใจมาเข้าร่วมวงการศิลปะ หรือสนใจในทางด้านศิลปะเนี่ยคือเขาได้รับอิทธิพลมาจากคุณพ่อและคุณลุงของเขาที่ทำงานศิลปะมาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดยท้ายที่สุดแล้วตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เลือกการถ่ายภาพเป็นการแสดงออกทางศิลปะในรูปแบบของเขาครับหลังจากนั้นเขาก็ถ่ายภาพมาเรื่อยๆตั้งแต่วัยรุ่นเลยนะครับจนกระทั่งมันมีผลงานภาพชิ้นหนึ่งที่เป็นภาพที่โดดเด่นภาพนี้มีชื่อว่า Behind the Gare Saint Lazare ครับเป็นภาพที่มีชายคนหนึ่งกระโดดอยู่บนพื้นผิวน้ำนะครับภาพนี้เป็นภาพที่ใช้อ้างอิงกับวลีที่เราคุ้นหูกันนั่นก็คือ Decisive Moment นั่นเอง หลังจากที่คุณลุงเขาเริ่มมีชื่อเสียงในทางด้านการถ่ายภาพแล้วเนี่ยเขาก็ได้ไปเปิดเอเจนซี่ช่างภาพนะครับที่มีชื่อว่า Magnum Photo กับเพื่อนอีก 2 คนนั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของคุณลุงเขาก็เดินทางไปถ่ายรูปเพื่อบันทึกประวัติศาสตร์และเรื่องราวทั้งหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณลุง HCB ก็ได้จบชีวิตลงในปี 2004 ด้วยอายุ 95 ปี หลังจากนี้ผมขออนุญาตไปถ่ายรูปตามคุณครูก่อนนะครับ